สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย เมืองไทยในปัจจุบันมีสถานที่ท่องเที่ยวแต่เดิม และเกิดขึ้นใหม่มากมาย การเที่ยวภายในประเทศนั้นสามารถส่งเสริมเศรษฐกิจให้แก่ประเทศ และประชากรคนไทยได้ วันนี้จึงจะมาแนะนำ 6 สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามในประเทศไทย โดยเราได้นำภาพบรรยากาศและภาพวิดีโอของผู้ที่ได้ไปสัมผัสมาให้ได้รับชมกัน ดังต่อไปนี้ค่ะ
Hey, nice to meet you. What's your name? I saw you walking up my way,
กิ่วแม่ปาน อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ตรงกิโลเมตรที่ 42 ของถนนสายจอมทอง ถึงยอดดอยอินทนนท์ ใกล้กับพระธาตุนภเมทินีดล และพระธาตุนพลภูมิสิริ เป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติระยะสั้น เป็นวงรอบระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร ที่ความสูงระดับประมาณ 2,000 เมตรจากระดับน้ำทะเล ถือเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น และทะเลหมอกที่สวยงามจุดหนึ่งของดอยอินทนนท์
All I wanna do is hang with you every day in summer shade. All I wanna do is be with you, be with you. Oh yeah, all I wanna do is hang with you every day in summer shade. All I wanna do is be with you, be with you. Oh yeah. I just wanna be your man. I just wanna see you dancing. I take you to the south of France, watch the fireworks tonight. Ooh yeah. 'Cause the sun is setting soon. Honey, honey, I won't let you walk alone. And when the sun comes up tomorrow, I'ma fly you home. All I wanna do is hang with you every day in summer shade. All I wanna do
ขุนวาง ถือเป็นโครงการหลวงขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ไม่ไกลนักจากโครงการหลวงอินทนนท์ ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่ตั้งอยู่ใจกลางหุบเขาสูง จึงมีความงดงามของสภาพพื้นที่ ซึ่งปกคลุมด้วยสภาพอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี มาที่นี่นอกจากเราจะได้ชมพืชผักผลไม้เมืองหนาวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น สาลี่ พลัม ท้อ หรือสตรอเบอรี่ หากมาในช่วงเดือนธันวา ถึงมกราของทุกปี จะได้ชมดอกพญาเสือโคร่ง หรือซากุระเมืองไทย ซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่ จะบานสะพรั่งเป็นสีชมพูสวยงามตลอดริมทาง
Every day in summer shade, all I wanna do is be with you, Oh yeah, all I wanna do is hang
ภูป่าเปาะ ตั้งอยู่ที่บ้านผาหวาย ตำบลผวนปุ อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย จุดเด่นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวก็คือ การได้ขึ้นไปชมบรรยากาศบนจุดชมวิว ที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 900 เมตร สามารถมองเห็นภูหอ ซึ่งมีลักษณะเป็นภูเขาสูง ยอดตัด หรือภูเขายอดราบ โดยเฉพาะช่วงที่มีทะเลหมอกปกคลุม คล้ายภูเขาไฟฟูจิยาม่าในประเทศญี่ปุ่น
Be with you. Oh yeah, yeah, yeah. Hey, nice to meet you, what's your name? I saw you walking up my way, girl. Oh, maybe we could spend the day. We could lay my jacket out on the sand and do something. I'm sorry that my hair's so wet. I'm sorry, girl, but have we met before? It's not something that I'd forget. Come on, baby, take my hand. Yeah. 'Cause the sun is setting soon, honey, honey, I won't let you walk alone.
น้ำตก ทีลอซู ตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก
And when the sun comes up tomorrow, I'ma walk you home.
ห่างจากที่ทำการ เขต 3 กิโลเมตร
All I wanna do is hang with you
ทีลอซู เป็นภาษากะเหรี่ยงแปลว่าน้ำตกดำ
every day in summer shade.
มีลักษณะ เป็นน้ำตกภูเขา
All I wanna do is be with you,
หินปูนขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนความสูงจากระดับน้ำทะเล 900 เมตรเกิดจากลำห้วย
be with you. Oh yeah, all I wanna do is hang with you
ก้อล้อ ลำน้ำทั้ง
every day in summer shade.
สาย ตกสู่หน้าผาสูง ชัน
All I wanna do is be with you,
มีน้ำไหลแรง ตลอดปีความ กว้างของตัวน้ำตกประมาณ 500 เมตร
be with you. Oh yeah, yeah, yeah.
ไหลลดหลั่นเป็นชั้นๆมีความสูงประมาณ
I just wanna be your man.
300 เมตร
I just wanna see you dancing.
รอบล้อมด้วยป่าดงดิบที่สมบูรณ์ เ ป็นน้ำตก
Take it to the south of France, watch the fireworks tonight.
ที่มีขนาด ใหญ่เป็นอันดับ 6 ของเอเชีย
Ooh yeah. 'Cause the sun is setting soon, honey, honey, I won't let you walk alone. And when the sun comes up tomorrow, I'ma fly you home. All I wanna do is hang with you every day in summer shade. All I wanna do is be with you, be with you. Oh yeah, all I wanna do
น้ำตกแสงจันทร์ หรือน้ำตกลงรู หนึ่งเดียวในประเทศไทย ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งนาเมือง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ชื่อของน้ำตกนั้นเรียกตามลักษณะของสายน้ำที่ตกผ่านลงรูหิน ส่วนที่มาของชื่อน้ำตกแสงจันทร์นั้น เรียกตามสายธารน้ำตก
I'ma be with you summer, fall, winter, spring.
ที่โปรย ละอองผ่านช่องหินลงมาเป็นสีขาวนวลคล้ายแสงจันทร์
You could be
ซึ่งทั้งหมดนี้คือที่มาของชื่อและเสน่ห์ของน้ำตกแห่งนี้ ที่ยังคงเก็บความสวยงามของธรรมชาติไว้ให้เป็นที่น่าประทับใจ
In summer shade, all I wanna do is be with you, be with you. Oh yeah, all I Wanna do is hang with you every day. The summer shade. All I wanna do is be with you, be with you. Oh yeah, yeah, yeah.
น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น ตั้งอยู่บริเวณที่ทำการอุทยานเขื่อนศรีนครินทร์ ห่างจากอำเภอเมืองกาญจนบุรีประมาณ 108 กิโลเมตร น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น มีสภาพสวยงามเป็นอย่างยิ่ง น้ำตกไหลลงจากต้นน้ำของเทือกเขากะลา ซึ่งเป็นป่าดิบแล้งทางทิศตะวันออกของอุทยาน และไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ นับเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่ง น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น แบ่งออกเป็น 7 ชั้น ซึ่งมีชื่อเรียกที่ต่างกันไปเช่น ชั้นที่ 1 ดงว่าน ชั้นที่ 2 ม่านขมิ้น ชั้นที่ 3 วังหน้าผา ชั้นที่ 4 ฉัตรแก้ว ชั้นที่ 5 ไหลจนหลง ชั้นที่ 6 ดงผีเสื้อ ชั้นที่ 7 ร่มเกล้า และแต่ละชั้นมีความสูงและความงดงามที่ต่างกันไป
In summer shade, all I wanna do is be with you, be with you. Oh yeah, all I wanna do is hang with you every day. The summer shade, all I wanna do is be with you, be with you. Oh yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, all I wanna do. Yeah, yeah, all I wanna do is hang with you every day. In summer shade, all I wanna do is be with you, be with you. Oh yeah, yeah, yeah.